โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Special Frost นะครับ กับปืนที่มีชื่อว่า PLATINUM FAMAS นะครับ อยากรู้ว่า หลายคนขอมานะ อืม นี่ ไอ้เหี้ยหน้าหลังเลย เดี๋ยวอยู่ไกลชิบหายเลยเมื่อกี้นี้ แล้วอุ๊ย มึงก็มาสอนจนได้ แต่มันรู้หลายสัตว์ อยู่นี่ปะวะ ผมเล่นกับขออภัยนะ แต่เราบอกแล้วว่าแรงสัตว์ โอ้โหเฮียยิงหัวแตกเลยนี่กูคุมแดงแล้ว มึงยิงกูขนาดนี้เลย
Special point.
อ๋อเฮ้ย โอ้โหเฮียยิงกันหาย ไม่รู้ผมจะโดนหลังหรือเปล่าต้องระวังก่อน ข้างหน้าครับ มาคู่ไป มึงอยู่ไหนกันวะ โอ้โหมึงอยู่ปะเนี่ยกลัวหลังชิบหายเลย เดี๋ยวนะ โอ้โหแรงสัตว์ไอ้เหี้ยทำไปเล่นไป เฮ้ย กูลังจะเฟระเบิดเลยแม่งยิงกระบาลแตกเลย ตัดหมา เหี้ยโกงจริงอุ้ย อุ้ย อุ้ยแสงใครอ่ะ แล้วหลังสอง โอ้โห ไอ้เหี้ยแสงระเบิดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้หลังก็ว่ายิงวิ โคตรเหี้ยไอ้ฟาร์มิ่งเวยเอ้ย นั่นไงติดเสาอีกโอ้เจริญ แล้วโดดไม่ติดด้วย ทำไมแต่ละคนมันยิงหนักหนัก เหี้ยอีตัวยิงตัวยิงยิง โอ้ยเว้ย ไอ้เชี่ยโคตรเยอะอะ มันลงมาเหี้ยตรงนี้แยะเนี่ย มีตัวหลุดดิเพื่อนอย่าตัวหลุด โอ้ยเหี้ย จะบอกว่าหลังมีครับ ขอปาระเบิดวะ อย่าโดดหลุดสิทำไมโดดช้าจังวะ โอ้โห หลายทางเหลือเกินดีเดทัน มันมาเยอะไปก็ไม่ดีนะบางทีอ่ะ มึงมาโถมกูซะขนาดเนี้ย เฮ้ยหลังเข้าอุ้ยหลังเข้าอีก โอ้โหหลังเข้าหลังเข้าไอ้เหี้ยเป็นเก๋ไงมันเนี่ย เยอะชิบหายเลย ยิงไม่ถูกอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเย็ดเค แต่มันบอกให้ทีนั้นแม่งโกงจริงทำมันเล่นไปธรรมดาก็โกงแล้วอ่ะ กูรอสร้างเดี๋ยวแล้วกัน โอ้โหดูมันดูดิ โคตรโกงไอ้เหี้ยได้มาถาวรบอกเลยแต่มัน จะบอกว่าระบบทีมสามารถเขาค่อนข้างจะแบนฟาร์มากันเยอะแม้แต่ธรรมดากับเจน2ก็แบนเหมือนกันแพทินัมไม่ต้องพูดถึงเลย แพทินัมไม่ต้องพูดถึงเลยจริงๆ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วใครต่อข้างหลังนะ โอ้โหเกิดมาก็ยังมีคนต่อ โอ้ยตัวเดียวเอง เห็นไหมของข้างหลังมีอะบอกแล้วเต็ปเดิม เกย์พวกนี้เนี่ยแต่ว่าหมดซิงเกิลมันก็มั่วทำได้อยู่แล้ว timing ใครแม่งดีก็ดีไป timing ใครเหี้ยก็เหี้ยไปผมพูดจริง ทำมันนึกจะดีก็ดีอ่ะ อย่างที่บอกมันก็สนุกแต่ปืนแม่งแรงจริงแล้วเราไปอย่าเอาไปยิงใครนะ ในโหมดทีมถ้าเขาไม่แบนนะ หรือถ้าใครไม่ถ้าส่วนมากห้องมันจะห้ามกันนะ FAMAS อะ ถ้าธรรมดาโดนแบนอย่างเงี้ย หรือ Gen 2เงี้ย ไอ้ที่ไทน่าไม่ต้องพูดถึงแล้วแล้วโดนหรือเปล่า ดูดิดูอย่างที่ผมว่านะผมเล่นกากๆมันยิงได้ขนาดนี้เลย แต่ว่าครับซิงเกิลมันยิงง่ายมากกว่าทีมแต่ทีมมัน ก็บางทีก็มันก็ต้อง save เป็นตัวด้วย ส่วนหนึ่งบางทีเราออกไปโง่ๆอย่างที่ผมยิงเมื่อกี้อาจจะตายเลยทุก win นะก็ มันวันคลิปมาวันสองวันแล้วก็ขี้เกียจไม่ใช่หรอก นะ แต่ก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง288คนนะครับที่มาแวะเวียนมาดูก็ขอบคุณด้วยที่มาแวะมากด sub ให้ผมตอนนี้ใกล้จะ300แล้วก็ขออีกประมาณ12 sub 300เต็มเป๊ะๆก็ทำมาคลิปมาก็ประมาณปีกว่าแล้วก็ทำเกมปัญญาอ่อน เรื่องแรกนะเดฟเดย์เลยกูจำได้เลย ตัวที่สองเอามาคลาส3 Apex แล้วผมเล่นตลอดเลยไง แล้วรู้สึกว่ากระแสยอดวิวของ Apex ผมมันก็ไม่ค่อยเยอะอะไรก็เลยแบบ ไหนๆเกมที่ผมเคยเล่นมั่งก็คือทำ PB ใช่ป่ะไอ้เหี้ยทำ PB อยู่คลิปเดียวเอง ปุ๊บก็มาลองเล่นดีซีดมั่งอะไรมั่งเริ่มมาเล่น SF มอนตัวผมก็เล่นอยู่แล้วไง ก็เลยเอ้ยยอดวิวมาเว้ยเพราะผมอาจจะรีวิวปืนที่ผมมีส่วนมากจะรีวิวปืนนะ ส่วนมากจะเข้ามาดูผมส่วนมากปืนที่ผมรีวิวก็จะไม่ค่อยมีคนรีวิวนะผมก็เลยเอาปืนที่ ไม่มีใครรีวิวผมก็มาเอามารีวิวซะเผื่อใครอยากซื้อปืนนี้อาจจะหารีวิวไม่เจอเขาก็เลยยังไม่กล้าซื้อ ว่าแบบไหนแบบไหน ก็ผมก็ทำการรีวิวให้แล้วกันก็เจอกันครับ เอาไว้ พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำคลิปหรือเปล่า งั้นก็พอแค่นี้ก่อนเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบาย